HONDA CIVIC FB ปี สองพันสิบสาม คันนี้แต่มื้อนี้พ่อยลดให้เลยเลย หกหมื่น บาทนะคะ ซอยลูกค้าให้ผ่อนถูกๆไปเลย หนึ่ง ปี คันนี้สิผ่อนอยู่ ห้าพันเจ็ดร้อย
สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบกับพ้อยในช่วงอีสานพาเลาะนะคะ แต่ก่อนเฮาสิเลาะ ก็อย่าลืมฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮานะคะสำหรับมื้อนี้พ้อยมาเลาะอยู่กับคันนี้นะคะ HONDA Civic FB ปี สองพันสิบสาม คันนี้สีน้ำตาลคันนี้ค่ะ เดี๋ยวไปชมรถกันเลยค่ะ สำหรับ HONDA Civic FB ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะคะ ราคาเลยค่ะ อยู่นี่เลย สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ นี่ราคานี้เลยค่ะ แต่มือนี้พ้อยลดให้เลยเลย หกหมื่น บาทนะคะ ราคาที่อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ปกติแล้วนะคะ รถคันนี้สิผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันสี่ร้อย แต่คันนี้ในช่วงซอยลูกค้าให้ผ่อนถูกๆไปเลย หนึ่ง ปี คันนี้สิผ่อนอยู่ ห้าพันเจ็ดร้อย ห้าพันเจ็ดร้อย ต่องวดโดน หนึ่ง ปีหรือ สิบสอง เดือน แล้วเขาเดือนที่ สิบสาม ลูกค้าคอยผ่อนปกติที่ แปดพันสี่ร้อย นะคะ เพราะว่าหยังเพื่อให้ลูกค้ามีเวลาหายใจหายคอ มีเงินเก็บกลับบ้านช่วงสงกรานต์ปีใหม่นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ ก้อยก็แวะมาฝากมาบอกพ่อแม่พี่น้อง เกี่ยวกับเพื่อพ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากได้รถคันนี้ เริ่มต้นผ่อนถูกๆนะคะก็อย่าลืมฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ให้เฮาเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเฮาค่ะและสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจหรือว่าอยากผ่อนรถคันอยากผ่อนถูกๆก็ติดต่อมาตามเบอร์ข้างล่างที่ขึ้นให้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะรถงามอยู่บ่โดนรถโดนขายหมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรโดนพลอย
โดนโดนใจพ่อแม่พี่น้องค่ะ อย่าตกใจนะคะค่ะ บ๊ายบาย